กิมจิออนไลน์ กิมจิออนไลน์ on TV กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆชาวกิมจิกันบ้าง เราไปติดตามกันได้เลยกับช่วงกิมจิทอล์ก เมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมาทางเกาหลีได้มีการจัดงานแถลงข่าว เปิดตัวแบรนด์ใหม่มาเสริมทัพ และผลักดันวงการ e-sport ให้กับเกาหลีได้เติบโตขึ้นอีกระดับด้วยค่ะ โดยทาง Greatech ในแบรนด์ของ Gom อี เอ็กซ์ พี โดย Gom อี เอ็กซ์ พี นี้นะคะ เขาบอกว่าจะมาเป็นศูนย์กลางการจัดการ แล้วก็การถ่ายทอดสดการแข่งขัน e-sport ประเดิมโปรเจกต์แรกก็คือ Global StarCraft ทู League Season วัน ของปี สองพันสิบสี่ นั่นเองค่ะ โดยเงินรางวัลเนี่ยกว่า สิบ ล้านวอนเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะ เขายังได้เตรียมเปิดเกมแอปพลิเคชันเกมใหม่บนมือถือเข้าสู่ตลาดเกมอีกด้วยค่ะ เรียกว่ามาจัดหนักต้อนรับปีม้ากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับเกม Echo of Soul ที่มาอัปเดตสัตว์ขี่แล้วก็หมวกแฟชั่นใหม่เอาใจสาวกเกมนี้ด้วย โดยม้าแกร่งนี้นะคะมีชื่อว่าอาชาพยองค่ะ ซึ่งคุณสมบัติก็ช่วยลดระยะการมองเห็นของมอนสเตอร์กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล้วก็ได้รับแรงโจมตีบนหลังม้าเนี่ยลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าปลอดภัยหายห่วงกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนแฟชั่นหมวกเนี่ยเขาบอกว่ามาเป็นแบบสามทหารเสือ อัปเดตกันถี่ขนาดนี้ หวังอย่างยิ่งเลยค่ะว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยน่าจะนำมาเปิดเร็วๆนี้นะ เปิดตัวกันแล้วค่ะกับภาพยนตร์ฟอร์มเยี่ยมนะคะ เขาบอกว่าเป็นแอคชั่นที่น่าดูเลยทีเดียว
이렇게 함부로 입 놀 리면 그녀 들이 대 혼 줄 난 다.
สำหรับ The Huntress นะคะหรือว่านางฟ้าชาลีฉบับเกาหลีนั่นเองค่ะ
세 번 째 능 력자 는 조선을 구하 는 세 명의 미녀들.
ที่ได้นักแสดงสาวสวยสุดเท่นะคะ อย่างฮาจีวอน กาอิน และก็คังเยวอน มาเป็นตัวนำเรื่องด้วย โดย The Huntress นะคะ มีกำหนดที่จะเข้าฉายในเกาหลีเนี่ย
때 는 조선시 대.
ในวันที่ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ด้วยค่ะ
직 업이 현상금 사냥 꾼인 세 여자.
สำหรับแฟนๆชาวไทยเนี่ยก็คงจะต้องอดใจรอกันไปก่อนนะ
비상한 두뇌 회전 능력, 넘치는 카리스마로 못하는 게 없는 만능 리더 진옥과 허당기 넘치는 유부녀 검객 홍당, 그리고 또 한 명 말보단 주먹, 머리보단 몸을 쓰는 행동대장 막내 가비.
조선의 어느 때인가 서양의 미녀 삼총사도 울고 가게 만들 미모와 검술을 두루 갖춘 미녀 셋이 있었으니 조선을 들었다 놨다는 그녀들의 이야기는 소문으로만 무성하였는데, 현상금만 걸렸다 하면 귀신같이 나타나는 조선 최고의 현상금 사냥꾼들이었다.
뭐냐, 니들?
이쁘게 생겼는데.
나머지 오백 냥 다 어디 갔어?
최대한 은밀히 찾아주십시오.
ปิดท้ายกันด้วยข่าวนี้ค่ะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณพ่อคุณปู่
인 기 아이돌 그룹 슈 퍼주니어 멤 버 이특 씨의 가족 세 명이
และก็คุณย่าของคุณอีทึก
한 집에서 같은 시각 숨 진 채 발견 됐습 니다.
จากวงซูเปอร์จูเนียร์ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยคดีของการเสียชีวิตจะยังไม่ชัดเจนว่า
서울 신대방 동에 있는 아 파트에서 이특 씨의 조부모와 아 버지 가 숨진 채 발견된 건
เนื่องจากสาเหตุอะไรนะคะเพราะว่าในตอนแรกเนี่ย
어제 오 전 아홉 시 이십 분 쯤.
สื่อทางเกาหลีเองก็ลงว่าเกิดจากอุบัติเหตุรถยนต์แต่ว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะทางโฆษกจากสถานีตำรวจดองจักในกรุงโซลเนี่ยก็ได้เปิดเผยว่า
할아버지 여든여섯 살 박모 씨와 할머니 여든 살 천모 씨는 침대 위에 나란 히 누운 채 숨져 있었 고 아 버지 예순 살 박모 씨 는 안방에서 목을 맨 채 발견 됐습 니다.
ได้พบศพของทั้งสามท่านเนี่ยในบ้านพักนะคะ
고 대 구로 병원에 마련된 빈소 에는 다른 슈 퍼주니어 멤버를 포함해
ถึงอย่างไรก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปครั้งนี้ด้วยค่ะ
연예 계 관계 자들의 발 길이 이 어졌습니다.
สำหรับเพื่อนๆนะคะ ใครที่ได้ชมตอนก่อนเนี่ยคงจะทราบแล้วว่าเราพูดถึงอาหารข้างทางกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะรู้ว่าถ้าสมมุติว่าเรากินเยอะมากๆเนี่ย กินจนอิ่มมากๆ เราควรจะพูดเป็นภาษาเกาหลีว่าอะไร ติดตามชมช่วงหน้าเลยค่ะ กับกิมจิไลฟ์ กิมจิออนไลน์ สำหรับช่วงกิมจิไลฟ์ในวันนี้นะคะ ขอเสนอคำนี้ก่อนเลยค่ะ ก่อนที่เราจะรู้ว่าเรากินอิ่มมากๆเลยเนี่ย คำแรกนะคะ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะทานอาหาร แล้วก็รับอาหารมาเนี่ย เราควรจะพูดว่า 잘 먹겠습니다 แปลว่าจะทานแล้วนะคะ หรือว่าจะทานดีๆนะคะ ในภาษาไทยเนี่ยแปลออกมาอาจจะดูแปลกๆไปนิดนึง แต่ว่าในภาษาเกาหลีเนี่ยเขาจะเรียกกันอย่างนี้นะคะ ส่วนใครที่ได้ทานอาหารจนอิ่มแล้วเนี่ยจะพูดคำว่า 잘 먹었습니다 หมายความว่าเราได้ทานอาหารอย่างเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ เหมือนเป็นการพูดขอบคุณไปด้วยภายในตัว ส่วนใครที่กินจนมากๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันอิ่มมากๆเลยเนี่ย เราจะพูดกันแบบนี้ค่ะ กิมจิไลฟ์วันนี้นะคะ เราจะเสนอคำว่า 배불러요 แปลว่าอิ่มจังเลยค่ะ ดูจากสภาพนะคะ 배불러요 แอบเขินนิดนึงเนอะกินเยอะขนาดนั้นมากๆเลยทีเดียวนะคะอ่ะสำหรับใครที่ กินอิ่มมากๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมคำนี้นะคะ 배불러요 แปลว่าอิ่มมากๆแล้วค่ะ สำหรับกิมจิออนไลน์ on TV ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าอัดแน่นมากมายเลยทีเดียวนะคะสำหรับข่าวสารที่นำมาฝากเพื่อนๆ แล้วก็ใครที่อยากจะติชมแนะนำหรือว่าอยากพูดคุยกับทีมงานนะคะ ก็สามารถส่งกันมาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช kimchionlinemax นะคะ แล้วเราจะได้พูดคุยกัน แล้วก็รวมถึงใครอยากจะส่งข่าวสารมาก็ได้นะ เราสามารถที่จะประชาสัมพันธ์ให้ได้นะคะะสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสำหรับตอนหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆกันอีกบ้าง อย่าลืมติดตามชมนะคะ กิมจิออนไลน์ on TV สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กิมจิออนไลน์